สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า ที่เจ้า
เพลงนี้ได้อยู่
นั้นเคยหนุนนอน บัดนี้ไม่มีงามงอน เขาจรหนีจางจากไกล บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงข้าง ห่มผ้าคลายหนาวให้นางคิดถึงเรือนร่าง แทบขาดใจ เจ้าจากพี่ ทิ้งไว้แต่รอยอาลัย ตั้งแต่เธอจากไกล รู้ไหมใครปวดระบม คนเอ๋ยคนมา จงคืน โอ้ยเมื่อไรหรอพี่น้องได้ทำนี่แหละ
เอาตะเว็นแยงตาหม้องมันสิแล้วอะ
แต่เป็นยังตาเนาะ
<laughs>
โค้งซาวบอกว่าเพราะมากครับนะฮะขอบคุณมากเลยนักล่าหน้าหมีดีหมูเอาคือวางสันเนาะบัดนี้ สวัสดีครับ ทานข้าวเย็นกับอะไรครับผมอาจารย์ ขอเพลงเนคิดน้ำเมียเพื่อนคิดน้ำเมียเพื่อนเนาะ คุณธนพลโทวิชานะครับขอบคุณหลายๆเมื่อคืนนี้ไปปะทะกันที่กับโค้งซาวนะฮะอยู่ที่บ้านท่านสารวัตรเทพประจักษ์ชอบคุณครับสารวัตรใหม่ป้ายแดงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องชายนะครับขอบคุณมากมายพันพันกับสบายดี FC ทางสป.ลาวเด้อนางกุลบงบอกว่าอยากเห็นธิดาลาวแห้งๆแม่ลูกเอ้ยว่าซั่นครับใจเย็นๆจักหน่อยเด้อนะครับสักครู่หนึ่งนะ ช้างช้างบอกว่าพี่ธิดาลาวนอนหรือยังยังเลยครับยังไม่นอนนะสวัสดีครับพ่อภูครับครอบครัวศรีวิไลทุกท่านด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยสายออยสายออย นะฮะเจ้าจะออยคักหลายเด้อสวัสดีชมจากประเทศบาเรนครับป๊าดจากบาเรนกลับมาปฏินิพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอเพลงคนชื่อเจี๊ยบเนี่ยเด้อป๊าดขออยากลองแห้งนะเพลงหนึ่ง เบอร์เก่ายังเฝ้ารอท่านบ่เนาะท่านครับท่าน มีที่ไปอย่าลืมที่มาครับจะได้ตามเชียร์มาท่านมา เพราะไงน้องแก้มใสครับมวนมวนมวน เอ่ยปางท่องบอกว่าลบเบอร์ลบใจ <laughs> บ่ได้ลองโดดแล้วเนาะเอ่ยเพลงนี้เนาะเดี๋ยวจะให้น้องธิดาลาวร้องให้ฟังครับเจ้าชายมังกรนะครับคุณสุขนะคุณสุขสันต์โอ้ นมัสการครับนี่ครูบาอาจารย์ผู้บาผู้ครับ <laughs> พระครูวิพิธกิจจาธรนะครับหรือท่านพระครูเผชิญนะครับขอบคุณมากมายนะครับกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวครับของมันเป็นของขวัญนะครับ และก็สวัสดีครับอาจารย์ผู้ครับและ FC บ้านศรีวิไลและทีมงานทุกท่านเลยมาให้กำลังใจครับจากสมุทรสาครบวกโคราชนะเอามันคืออยู่คนเราฝากเนาะบัดนี้พี่ธิดาลาวอยู่ไหนเหรออยากเห็นหน้ามากเลยนะครับจะสวยเหมือนพ่อภูหรือเปล่านะว่าสันนะ หน้าตาดีขึ้นกันบ่เนาะอยากเห็นมากเลยผลแน่ว่าสันไงขออยากขอไอมีเหตุผลแน่อ๋อขอไอมีเหตุผลความจำอาจารย์ภูบ่เท่าธิดาละอ๋อกับบ่ทอตัวน้องหาหมอหลาย พออย่างขอเพลงนะครับ <laughs> ชอบน้องธิดาลาวเพราะชอบน้องฮันเพราะชอบฮันนี่ศรีอีสานอ๋อนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับโค้งซาวบอกว่าเมื่อคืนนี้ผมได้นอนตี 2ครับป้า <laughs> แสดง ไอ้หนุ่มเสียงเท่มานะมา
ไอ้หนุ่มเสียงเท่ เค ศรีวิไล
สวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับผม ทักทายสวัสดีพี่น้องเบิดทุกทั้งสองสองข้างกันแล้วกันนะครับ บ่กล้ามีแฟนนำบ้านเขา ดอก เพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง บ่กล้าทะนอง พาใครมาเดินร่วมทางแค่ตัวเองยังอดบางครั้ง ทนเหงาเอาก่อนเด้อใจ ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้า เก่า ฟ้าเส้นจนเท่า
มาซอยกับพ่อ
มองมานาเฝ้าหามา เจ้า ช
แยงแล้วแยงอีกเออ
ีวิตจนจน ของผู้บ่าวบ้านบ้านสบายไผสิกล้ามาสิงตาใส ยิ้มให้ผู้ใดเพิ่นกะลาตา ตัน จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆเมื่อเดือนออกสองกองร้อยกองดาวบ้านนอกเหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยงตาเบาๆเติมบาง บอกกล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนางไอหูตัวดีบ่มีไผ
ระวังอย่าไปใกล้กองไฟหลายลูก
เลย สงสัยสายแดนอายบ่ทันคง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหา ลงมาเพ ชีวิตลำพัง ที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน ขอบคุณดาว400ดวงจากคุณ ลิกะครับ คุณลุงลิกะนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ปักหมุดเลขบัญชีในเด้อคุณว่าครับผม นักร้องเจ้าสู่เสพีที่เพชรนั้นโอ้ สลักแม่เจ้าสะโน สวัสดีไอไซเด้อครับผม จิบเบียร์บางๆนั่ง ชิวๆเมื่อเดือนออกสองกองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหนือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโคนฟังเพลงก็เป็นแยกตาเบาๆเธอว่า บอกกล้าไปเยืมใส่ไผดอกนาไอ้หูตัวดีบ่มีภัย แล้ว สงสัยสายแนนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหาคงมาเท ชีวิตลำพัง ที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน ขอบคุณครับโอ้ยหาเพลงก่อนเด้อบัด
Galaxy A26 5G ดีลโหดส่งท้ายปี
เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไหนบ่ที่อ่านบ่ทันคอมเมนต์เข้ามาใหม่ครับผมอ่านบ่ทัน
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหม มีไหม
เกือบแล้วน้องเกือบได้กินลูกมือ เกือบได้นอนบ่ฟื้น